บดเองทำแคปซูลเองง่ายมาก เครื่องบดกาแฟนิโวนาจากยุโรปนะคะ ปรับความหยาบละเอียดได้ตามต้องการแล้วก็บด
แป๊บนึง
ได้กาแฟบดมาแล้วนะคะ ก็นำมาบรรจุใส่แคปซูล refill สแตนเลสอันนี้นะคะ ง่ายมากแค่หนึ่งช้อน เป็นช้อนตวงที่ให้มากับแคปซูลสแตนเลสเลยนะคะ ปิดฝาให้แน่นๆค่ะ แค่นี้ก็ได้แคปซูลจากเมล็ดกาแฟโปรดแล้วนะคะ ใส่ลงไปในเครื่อง nespressoinissia นะคะ แล้วก็กดชงเลย ง่ายมาก เอสเปรสโซ่จากเมล็ดกาแฟที่เราชอบนะคะ และใช้แคปซูล refill รักโลกด้วย ใช้ซ้ำกี่ครั้งก็ได้ นี่นะคะ Perfect Shot Hard Body Crema แบบนี้นะคะ Enjoy สามารถเข้ามาดื่มกาแฟหรือลองใช้เครื่องชงกาแฟด้วยตัวเอง ได้ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นที่ JS'prezzo Cafe สาขาทองหล่อค่ะ